อยากเขาอยากน้ำไปนั่งกินน้ำผมรวด
โอ้ครับโอ้
เรียบ
ใส่ใส่เงินอยู่ใส่ไอ้
บ้านผมอยู่แถวแถวๆตรงหน้า
ซอยใด
ไปเขาไปจังไหนนี่
ตรงตรงทางผมมันน่ะ
ข้างปั๊มหรือหน้าปั๊ม
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่องตาชาแนลนะครับ
แม่นไอ้อยู่ไอ้ห้างตรงทางปั๊มมันนะว่าถนนฟังทั้งที่
วันนี้เฮามาพอ
มาพอดารา
ดาราครับผมตามรีวิวครับ ช่องนายอันครับผม
ครับโอ้สวัสดีครับผมว่าดีใจ
ครับผม
ครับรีวิวครับรีวิว
ครับเดี๋ยวพอ FC ครับมื้อนี้
ครับผม
เพิ่นอันอันมานั่งกินข้าวอยู่นี่ครับครับโอ้ดีใจครับ
ครับ ฝากช่องนายอันนะครับช่องตาชาแนลครับผมใน YouTube ครับผม
ต้า Channel นะครับ
อืม
อ่าช่องต้า Channel นะครับอันต้า Channel นี่คือช่อง YouTube ครับ
แม่นครับผมช่อง YouTube ครับ
โอ้ฝากเนี่ยครับ ติดตามเพิ่นเนี่ยครับ ช่องต้า
โอ้มารับ
ครับผม
Channel ครับโอ้โอ้ช่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเหมือนเขาไปเบิ่งให้
ครับผม
ครับโอ้ครับครับ
ครับผม
ฝากให้ครับเด้อ
FC นายอันนั่งเบิดนะครับ อยู่นี่
โอ้แน่นอนเดี๋ยวว่า
มื้อนี้มากินไอ้ปิ้งปลาดุกครับมื้อนี้
ในอันสิไปใส่นี่
ผมมาสิมาตำบักหุ่งนี่ล่ะไปกินเฮี้ยนนี่ซะเนี่ย
โอ
เดี๋ยว้นี้เออ
มาแต่ว่าเขาวันนี้นี่นำมาหานี่
จะป้า
มาแต่กุชินาไล่ไปเลยครับนี่
ผู้ที่น่าไล่วันนี้
กินอะไรปลาโทษมันใกล้ๆตัวนี้
แม่น ไปขอนแก่นเลยว่าโอ้ในอันรีวิวร้านนี้ไว้สั่น
เมียนเตี้ยโอ้โห
แวะเขาเลย
เตี้ยเมียนเขาโอ้กับเนี่ยโอ้ผมจักว่าผมมาไทยร้านเนี่ย
แม่น
ครับ
ก็เลยตามมาครับ
ตามมาเลยเดี๋ยว
น้ำมาน้ำส่องเด้เด้นี่
แม่ตกลงกันลดราคาตามในอันเนาะเหมือนกันว่า
เตี้ย โอ้จอบถ่ายแล้วไม่ตัวครับ
มาครับผมมื้อนี้
แม่น
โอ้ยคนแสงมาเลยผมมาแล้วนะมันจะตรงทางเพราะมันอยู่ถนนฟังปีมันเลี้ยว
อ๋อ
วันที่สิบก็โทรหาแต่ว่าโทรบ่ติด
ไปทาง
อันอยูยูนแถวแถวๆอัน
วันที่สิบว่างั้น
เอ๊ะ
ร้าน
โอ้
ร้านขายไอ้
ครับ
นี่ก้อยครับมื้อนี้
รถแทรกเตอร์น่ะวะ
รถมือสองรถมือสอง
เมียนรถ
ปิ้งปลาดุกครับ
อ๋อ
มือสอง
เขา
ไอ้ที่ว่ารถกระบะมือสองเห็นไหมครับ
ที่มีถนน
อ๋อ
นี่ครับ
ไปกับตำเฮี้ยนมันโหลดไป
เนี่ยบ้านที่เป็นหลังน้อยๆเดี๋ยวแต่บ้านพี่ลีผมนี่บ้านน้อยพี่
อือฮึ
บ่
แต่ว่าผมมาอยู่ตรงหน้า
บ้านอีเหลน
สินะครับ
ได้ยินแต่ว่าโอ้อันย่างตลาดกับบ้านเกิดผมว่างั้นสารคามกับบ้านเกิดผม
มันอีเหลนผม
ไว้นี่ละบ้านเกิดอยู่แถวในตลาดแถวกสินนี่ละ
มาผมกินก้อยครับ
บ่
มากินน้ำกันครับนายอันครับผม
เอาเลยครับ
อ่าได้อันมามากินเรา
เอาเอากินกินแล้วก็กินเลย
โอ้ย มาพ่อดารามื้อนี้นำมาพ่ออีหลี
เนาะไปตรวจหมออีเดียว
เอาไอ้เหี่ยวเทิงบ่
เมียนครับเดี๋ยวหาเรียกว่าคือรถคันนี้ว่าวะบ่แม่น
คุณพี่เอายังค่ะ
เราถามหาดูสีมันขึ้นนะครับ
หานำหารถสีน้ำเงินน่ะมอไซค์จำหัวรถได้อยู่นะมันธรรมดา FC ด้วยนี่
อืม
ยี่สิบบาทครับ
ในการในการเนาะ
สิไปทางนั่นวะติโอ้นี่ว่าขี่รถกระบะมาเนี่ยบ่พี่
แม่นครับแม่น
แม่นครับผม
ยี่สิบบาทครับ
พอดีเพิ่นจัดงาน demo เครื่องเสียงครับ ก็เลยว่าสิพากันไป
ปลาตัวโอ้โห
ไปรอเบิ่งงานเครื่องเสียง
มาเหรียญเคียงเสียงเลย
อืม
เอ้ย
ทีมงานช่างเอในตำนาน
อยากอยู่ดอกก้อยแต่ว่าผมมีเงินซื้อว่าสิซื้อเงินก็เช่าเที่ยวว่าสิไปซื้อข้าวเหนียวเนาะมีเงินสิบกว่าบาท
เอาไล่ได้เพราะอะไรได้บ่ YouTube
มันอันได้อยู่แต่ว่าถือเขาโกงอะว่าผมไปซื้อกล้องเขาก็ส่งของมาให้
อันนี้อันผมซื้อให้
อ๋อครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
ถ่าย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  ถ่ายถ่ายถ่าย เจ้าเอาไปลงขอบคุณเพิ่นนะเด้อ
ขอบคุณหลายๆครับ อันนี้ ขอบคุณหลายๆครับ
ถ่ายคลิปให้ในอยด้วยครับผม
FC ทั้ง
อันนี้ FC นะครับเพิ่นซื้อเอ่อแนวกินให้นะครับผมขอขอบคุณ
FC อะไร
FC มากๆครับ
ครับผม
ดีใจหลายครับที่มาพ้อเพิ่นผมก็ขี่รถผ่านนี่นะครับเมื่อกี้ได้เห็นเพิ่นยิ้มใส่ห้วยแม่นบ่มัน FC ดิซั่นดอกว่า แม่นอีหลีผมขี่รถวกกลับมามาถามเบิ่งห้วยแม่นอีหลีแต่ว่า FC อีหลีตอนนี้ซั่นเนาะอันนี้เพิ่นมาจากกุชินารายณ์ว่าซั่นครับเขตกาฬสินธุ์บ้านผมนั่นแหละอำเภอกุชินารายณ์เพิ่นมานั่งกินอยู่อันร้านนี้ร้านป้าผมเปิดร้านขายตำหุ่งส้มตำครับ
ครับผม ครับ นี่ครับผมมาอุดหนุนได้นะครับ
เพราะว่าแม่น
ซื้อร้านแม่ยังครับ
นั่นเนี่ยซื้อร้านไปเลยจ่ายไปไป
อ๋อ
ไม่ยังไม่ยัง
แล้วเลย ยายสอนมักม่วนมักเมาค่ะ
ไม่ยังสอนมากมวนมากเมา
โอ้ซื้อร้านก็ไปซื้ออันนั้นแหละสุดยอดครับผม
นี่แหละนี่แหละครับเพิ่นน้ำใจเพิ่นครับโอ้ขอบขอบคุณเพิ่นมากๆครับที่เพิ่นซื้อให้ครับเนี่ยครับ FC
ครับผมช่องตาชาแนลนะครับ
ผมก็ ดีใจ
เดี๋ยวมื้อนานอาจารย์เที่ยวไปหาอยู่บ้านเนี่ย
อย่าลืม แม่นครับ
อันเบอร์ตกลงใส่เบอร์ไหนตอนเนี้ย
เบอร์ผมมันศูนย์แปดห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งสองแปดสองห้าครับ
อ๋อเนี่ย
นั่นโทรอยู่บ่ติดมือวันที่สิบนั่น
พิมพ์เข้าไปเลย
อันนี้ทุกเบอร์ติดเนาะ
วันที่ติดยามมื้อแลงสิบเก้าจุดสามหนึ่งโทร
ฝาก สลับช่องตาชาแนลเพิ่นนำนะครับ
บ่ติด
อันนี้เพิ่นสิไปเบิ่งงานเครื่องเสียงเนี่ยเพิ่นว่าครับนี่เพิ่นมานำกันอยู่หาคนเหมือนนี้ครับ
ครับผม
ขี่รถกระบะมาจากอำเภอกุชินารายณ์พุ่นแสดงว่ามามาไกลเติบบ่ควรมันธรรมดาตัวนี้คือสิมักเครื่องเสียงไงเนาะไปเนาะ
ครับผม
ครับอืม
มันธรรมดาตัวนี้
นี่อันขายเหรอตู้ลำโพงอยู่บ้านนะขายเออแม่น
ตัวลำโพงเหรอ โอ้ยผมมีขยายผมซื้อมาผมว่าสิว่า
โอ
ผม้ว่าเปิดไว้ถ้าฟังนั่นล่ะไอ้ข้ยายผมมันอันของโอยูโรทิก
โอ โอ้
โอ้โหอยู่สิ
สามเก้าศูนย์ศูนย์
โอ
อืม
้
ผมได้ว่ามันขับแปดนิ้วได้อยู่หรอวะ
อืม
ทางละใบ
ขางละใบเห็นบ่
ครับผม
ครับครับได้อยู่ แต่ว่าผมมาเปิดผมขับเดี๋ยวนี้มีดอกยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ในอัน
แปดนิ้วผมขายไปแล้ว
ในอันลงคลิปอันทีวะหรือว่าหรือว่าอาทิตย์ละเทือหรือมื้อละเทือหรือจั่งใด
ผมลงเลยผมหยุดลงในช่วงนี้ผมเพราะว่ามันแบบว่าผมมาเสียครับบางช่วงไม่ได้เสียเงินนี่มิจฉาชีพพวกนี้เดเนี่ยมัน
อ๋อ
สั่งซื้อกล้องเขา
อันซื้อกล้องน่ะบ่
ซื้อกล้อง
เออสั่งซื้อกล้องเขาแล้วเขามาส่งกล้องมาให้แต่เสียเงินสี่พันเงินจาก
ไป ไป
YouTube ส่ง
อืม ไปแจ้งตำรวจไป
แจ้งแล้วแจ้งแล้วครับ
อืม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 
เพราะท่านได้ได้เงินกลับขึ้นมาอยู่นี่
โอ้ขอให้ได้คืนนะขอให้ได้เงินคืนนะ
ครับครับขอบคุณอะไรครับ
ครับผม
เพราะว่าผมเสียดายเงินสี่พันนี่เดี๋ยวนี้
อืมอืมอืม
บ่ยังหาไม่หาไม่ในอัน
อืม
แต่ว่าเงิน
หาไม่
YouTube เนี่ยคาดว่าสิได้ดอกเดือนหน้าแต่ตุลาว่าผมเบิ่งยอดมันอยู่
อืม โอ้ติดตามติดตาม
ในอันนั้นมีคนติดต่อมาให้รีวิวเครื่องสำอางบ่
ที่ที่เสียงสว่าง
อืม
รีวิวสินค้า
ก็เคยปรากฏอยู่นะครับ
บอก
อืม
เคยปรากฏอยู่เขาเขาโทษ
บ่หมู่หมู่ผมสนใจไหมว่าจะให้ในอันรีวิวเครื่องสำอางพวกครีมพวกอิหยังเนี่ย
เออนั่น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 เคยผมเคยปรากฏเห็นเขาโทรมาอยู่แต่ว่าผมก็ว่าเฮ้ย
อืม
เป็นผู้ใดโทรมาว่าว่าโอ้ยเพิ่นผมก็คุยน้ำแกเลยครับคุยน้ำเพิ่นเพิ่นแม่นแท้ว่าสันนี่เราก็คุย
อืม อืม
แต่เรามาเรามาหาผมคนอยู่บ้านคน
ครับผม
อืม
เบอร์นี่เนาะเบอร์บุโรหาเดี๋ยวสิอืมครับ
นี่เราเบอร์นี้นะครับศูนย์แปดห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์
ครับครับหาเป็นยังไงรีวิวสินค้า
ครับ
ครับสองแปดสองห้านะครับ
ครับผมมากินน้ำกันครับ
โทรมาเลย
คลิปนี้
โอ้บุญหลายดีมากกว่า
นายอันปิดปิดปิดคลิปให้ผมนะครับผม
ครับ อันนี้คือเมื่อนี้นะครับ ผมดีใจนะครับ ขอบคุณน้ำใจที่เพิ่นซื้อให้ครับ ขอบคุณ FC มากๆครับนี่ F FC จากกุชินารายณ์ครับอำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์เขตบ้านผมนี่แหละเพิ่นมาซื้อกับข้าวกับน้ำกินอยู่ร้านป้าผมครับร้านประสอนครับอยู่บ้านปากทางที่บ้านเกิดผมครับพ่อผมพันพันทานมานี่แหละ ก็เลยมาซื้ออันนี้ขอบขอบคุณนะครับ นี่คือเอ่อกำลังใจจากเพิ่นนะครับขอบคุณมากนะครับที่เพิ่นมาเรียนนำมาปรากฏเห็นกันนะว่าบ่ได้เพิ่นก็บ่ได้มา
ครับผม
เพิ่นก็บ่ได้มาแบบอาศัยแบบนั้นเนาะแบบส่วนมากเพิ่นสิไปแบบธุระเพิ่นมากกว่านะครับกับผมก็เข้าใจอยู่
แม่บางอย่างที่บ่เฮ็ดจังซี่ก็ได้เด้ตรงตรงๆก็ได้ดิ
เออ ครับ
ติน
ครับครับครับ
ตินแสลงแม่ตินแสลงออก
นะครับ อันนี้ยังไงกับฝากฝากช่องเพิ่นน้ำเนี่ยครับช่องตา Channel นะครับ
ครับผมช่องตา Channel
ช่องตา Channel เดี๋ยวผมก็สิเข้าไปเบิ่งช่องเพิ่นให้นำมันละ
ครับผม
พิมพ์เป็นภาษาอย่างเนาะตา
ภาษาไทยครับ
ภาษาไทยตา Channel ครับ
ครับผม
โอ้เดี๋ยวผมจะเข้าไปเบิ่งให้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะมีเป็นลำโพงย้อนยุคครับหลายๆ
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเดี๋ยวจะไปกดติดตามให้เด้อครับเด้อ
ครับผม ครับผมขอบคุณนายอันครับผม
ครับครับครับเดี๋ยวฝาก
ครับผมขอบคุณครับ
ช่องเพิ่นน้ำเนี่ยเอ่อขอบคุณครับ
ครับผม
กำลังใจเพิ่นครับ
ครับผม
ขอบคุณกำลังใจเพิ่น
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ